สำบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า พี่น้องเอ้ย เฮาผัดไปเปิดประตูฮั้วไว้เนาะพี่น้องเนาะ แม่น้อยใส่เบิ่งก่อนเด้อ ลุกมายามมื้อเช้า อันนี้ก็อยากสวยเติบเลยล่ะ แม่น้อยไขประตูไว้ทำความสะอาดเฮือนซานบ้านซองปัด ลาวถือกระสอบอันย่างเข้ามาเฮือนพี่น้องเอ้ย ลาวเข้ามาขอกินข้าว ลาวก็แม่น้อย ลาวเข้ามาขอน้ำกินขอข้าว มาแต่ไสเอื้อย เจ้ามาแต่ไส ฮะ ฮะ มาแต่ทางท่าแขกได้ละว่า เฮาคุ้นหน้าลาว คือพ่อวันเคยถ่ายเอาลาวอะเนาะ แม่นแหละเนาะ แม่นแหละพี่น้องเอ้ย ลาวก็คือเห็นแหละเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้อยเลยเอานั่น เอาน้ำแล้วก็น้ำวิตามินให้ลาว แซ่บบ่ เอื้อย แซ่บบ่น้ำวิตามินนั่น แซ่บบ่ อยากกินข้าวบ่ ลาวมาขอข้าวกินเด้อพี่น้องเด้อ ลาวย่าง เห็นลาวหลายเทื่ออยู่ เห็นลาวย่างไปย่างมาหลายเทื่อแล้ว แล้วก็ให้น้องนัดแบ่งข้าว ลูกเอาข้าวใส่ถุงลาวเด้อลูกเด้อ พอบ่นะ พอเลยเนาะ เอาไข่ให้ลาวแน่ อันนั้นไข่กับปลาเค็มกับแจ่วให้ลาวนั่น วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน บ่ฟ้าวมัดข้าวนะ ให้คั่วไข่ให้ลาวแน่ เอาพื้นใส่อีกนั่น ให้น้องนัดคั่วไข่ เบิ่งวิตามินซีแซ่บบ่ ข่อยให้กินนั่น
แซ่บ
น้ำลาวก็อันสิย่างฮอดไสนี่เอื้อย ย่างมาแต่ทางใด สิไปทางใด ฮะ เห็นลาวย่างดุอยู่เลยพี่น้องเอ้ย เห็นลาวย่างไปย่างมาอยู่ หากลาวสะอาดเด้อพี่น้องเด้อ ลาวแวะซักเครื่องซักของได้ ซักเครื่องอาบหนงอาบน้ำได้ลาวกันได้ บ่ฮู้ว่าลาวมาแต่ทางใด เขามาแต่อันน่ะบ่ แต่เมืองคงบ่เอื้อย บ่ สิไปไสเอื้อย
ข้อยบ่ได้ไปเมืองเวียด ไปแต่ฮอด
บ่ไปเวียดนามบ่ โอ้ สิไปฮอดแต่อันนี้หาท่าแขกนี่ โอ้ ลาวกับพี่น้องเอ้ย แม่น้อยอีต้นลาวเลยเอาน้ำให้แน่ แล้วก็เอาอันไข่กินโลดนั่น น้ำวิตามินซีไข่กินโลด เดี๋ยวสิให้น้ำให้ลาว แล้วก็ห่อข้าวให้ลาว ให้อีน้องนัดคั่วไข่ให้ลาวกินก่อนพี่น้อง อีต้นลาวพี่น้องเอ้ย ลาวย่าง มีกระสอบกระสอบหนึ่ง บ่กระสอบหั้น มีหยังในกระสอบนั่น มีเสื้อผ้าในกระสอบเด้ กระสอบลาวพี่น้อง ลาวแวะ หากเห็นลาวย่างดุเด้อพี่น้องเด้อ ลาวก็คือเห็นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่อันนั้นก็ได้เนาะพี่น้องอะ สิเบิ่งออกเนาะ ว่าลาวเป็นจั่งใด แซ่บบ่น้ำ ຫິວເຂົ້າບໍ່? ຮະ? ອັນ ໃຊ້ເງິນເປັນຢູ່ບໍ່? ໃຊ້ເງິນເປັນບໍ່? ຮະ? ຮະ? ຮູ້ຈັກໃຊ້ຢູ່ບໍ່? ເອີ ຈັກໜ້ອຍຂ້ອຍຊິເອົາເງິນໃຫ້ເດີ. ຮູ້ຈັກຊື້ຢູ່ແມ່ນບໍ່? ຍ່າງກາຍໄປກາຍມານີ້ ຂ້ອຍຄືເຫັນເຈົ້າຍ່າງດຸຢູ່ ເຈົ້າຂໍກິນເຂົ້າເອົາເນາະ ຄັນວ່າເນາະ ຄັນບໍ່ມີເງິນກະ.
ບໍ່ມີເງິນຂໍກິນ.
ຮະ?
ບໍ່ໄດ້ເງິນຂໍກິນ.
ແມ່ນຫຍັງເກາະ?
ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ກິນ ຂໍກິນ.
ຂໍກິນເອົາບໍ່? ເອີ ເອົາເງິນໃຫ້ລາວແດ່ເດີ ນັດເດີ 10,000 ເດີ ແລ້ວກະຫໍ່ເຂົ້າໃຫ້ລາວ ຂົ້ວໄຂ່ໃຫ້ນ້ອງນັດຂົ້ວໄຂ່ໃຫ້ລາວພີ່ນ້ອງ. ອີ່ໂຕນລາວ ຈັກລາວຍ່າງມາທາງໃດ ລາວກໍຄືຄົນດີຢູ່ໃດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລາວກໍມີເກີບມີຫຍັງໃສ່ ມີເສື້ອຜ້າອັນນ່າໃສ່ຫຼາຍຢູ່ບໍ່? ເອີ ຖິ້ມໂລດ. ບໍ່ຮ້ອນແດດບໍ່ ຍ່າງໄປຍ່າງມານະ? ແມ່ນ້ອຍຫາຍນ້ຳໃຫ້ລາວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ລາວມາແວະຂໍນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລື່ອງຂອງເລື່ອງນະ ລາວມາແວະຂໍນ້ຳ ກໍຂໍເຂົ້າກິນ. ລາວຫິວເຂົ້າ ຈັກລາວແຍ່ ຫາກເຫັນລາວຍ່າງດຸຢູ່ໃນເສັ້ນທາງນີ້ ບາງທີເຫັນລາວຍ່າງຮອດພຸ້ນ ຮອດອັນ ຮອດບໍ່ທ່າແຂກ ຮອດຂົວເຊພຸ້ນ ຂ້ອຍເຫັນເຈົ້າຍ່າງເນາະ ແມ່ນບໍ່ເອື້ອຍ? ຮະ?
ບໍ່ໄດ້ຮອດ ໄປຮອດຂົວເຊໂນ.
ຮະ?
ກັບສະພາຍມັນໄປຮອດຂົວເຊໂນ.
ຮອດຂົວເຊໂນ ນີ້ແຫຼະເຊໂນນະເອື້ອຍ. ເອີ ອັນນີ້ເຊໂນ. <laughs> ອັນລະຄອບຄົວເຈົ້າເດ້ເອື້ອຍ ປາກັນບໍ່?
ບ້ານມີສະພາຍ ບ້ານມີສະພາຍ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໃຫ້ເມືອ ຮອດແຕ່ຂົວເຊໂນ.
ເອີ ໃຜບໍ່ໃຫ້ເມືອ?
ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໃຫ້ເມືອ ເຂົາເຈົ້າລັດ
ເຂົາວ່າແນວໃດເກາະ?
ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ຍ່າງໄປຍ່າງມາ.
ເອີ
ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໃຫ້ໄປເມືອງ
ບໍ່? ໂອ້ ເຮົາຊິເອົາເງິນໃຫ້ເຈົ້າເດີ. ຄັນຢາກກິນນ້ຳກິນໃນລະຊື້ກິນເດີເອື້ອຍເດີ. ເມື່ອຍບໍ່ ຍ່າງຫຼາຍເນາະ. ເອີ ເຂົາໃຫ້ແຕ່ຍ່າງບໍ? ເຂົາບໍ່ໃຫ້ລາວເມືອລາວວ່າ ເຂົາໃຫ້ຍ່າງໄປຍ່າງມາ. ໃຜຫ້າມເຈົ້າເອື້ອຍ? ໃຜບໍ່ໃຫ້ເມືອ?
ຄົນໃນບ້ານ.
ຄົນໃນບ້ານ ໃຜ?
ພວກກອງຫຼອນ ພວກກອງຫຼອນບ້ານ.
ກອງຫຼອນບ້ານ. ເອົ້າ ເຂົາຄືຫ້າມໃຫ້ເຈົ້າເມືອຊະ?
เขาเฮ็ดหยังเกาะ
เขาสิส่งไปเมืองหวียด
เขาสิส่งเราไปเมืองเวียดเราอะ ไปอีต้นละเนาะ ไปเอาเงินมานั่นแหละ ไป 10,000 ไป ให้เรา 10,000 เอาเป็น เอาอันใบอันพัน ใบ 5,000 น่ะเด้อ แล้วลูกเด้อ ให้เราแน่ เราฮู้จักใช้เงินอยู่บ่ ฮู้ซื้ออยู่บ่ เออ ให้เราโลดลูก แล้วก็ห่อข้าวได้ห่อแล้ว
กำลังทอดไข่
เออ นี่ เออ เราฮู้จักใช้เงินเด้อพี่น้องเด้อ เราเว้าว่าเขาหั่นบ่ให้เมือเนาะ เขาสิส่งแก้วนั้นไปเวียดนามบ่ เออ แล้วลูกผัวบ่มีบ่เอื้อย ฮะ บ่มี โอ้ ย่างเลาะอย่างเดียวแม่นบ่ เลาะฮอดเซโนแหละนี่ อันนี้แหละเซโนเด้อ ให้น้องนัดเฮ็ดข้าวกับไข่ให้เรากิน เบิ่งห่อข้าวได้ลูก ห่อแล้วแหละ ปลาส้มสิกินบ่
กินจ้ะ
ฮู้กินอยู่บ่ คนไทยใต้ฮู้จักแน่เนาะ กินปลาส้มเนาะ เออ เราสิกินปลาส้มนะ ลูกสาวแบ่งให้ก่อนเด้อ เอาปลาส้มนะแบ่งให้เรา คั่วไข่ให้เราก่อนลูก อันน่ะคั่วไข่เอาใส่ถุงยางให้เราไปนั่งกิน น้ำพอบ่น้ำนั่น ไปขอข้างหน้าอีกเนาะ หิวก็แวะขอข้างหน้าบ่ เออ เรากับพี่น้องเอ้ย ย่างไปตามยถากรรมเราหั่นแหละ <laughs> พอดีคนมาขายหนังพอดีเนี่ย เอาหนังมาขายบ่
แม่น
เออ เอาแสนเดียวเด้อ มื้อนี้เด้อ
โดย
คันไว้เฮิงหลายแหละ มันออกอันน่ะนะ คันเฮาซื้อหลายนะ มันออกโหมกอะนะ เออ หนังพี่น้องเราเอามาส่งข่อย เขาเก่าขาประจำมาแหละ มาส่งหนังให้แม่น้อย
หนังงัว
หนังงัวแซ่บๆ ของเรา หากก็พอได้ขายอยู่ได้เอ้ยเอ้ย เฮาก็พอได้ขายอยู่ เอาแสนเดียวก็ 10 อันนั้น 14 หรือ 13
ได้แต่ 13 เลยเจ๊
เออ เออ 13 ก็เอาเอ้ย ขาประจำเฮา หาเอาโตอันงามๆ ให้หน่อยเด้อ คันซื้อไว้หลายแหละ มันตกหมู่ เขาใส่ถุงยาไว้ อันน่ะไว้หั่น แม่น เอาไปห้อยไว้ทอง หาเสือกฟางมาห้อย ห้อยหนังเด้อทองเด้อ
มาเฮงเฮงเฮง หมดหมด
ใจขอบใจ ให้เฮงเฮง มุมอันนี้ข้าวเดียวอยู่ดอก หมดอยู่ คนมาซื้อ
ปลูกหมากยมใส่หั่นเนาะ
ปลูกแล้ว
ปลูกแล้วบ่
ปลูกแล้ว ซื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ซื้อหนัง ซื้อไว้ขายพี่น้องเอ้ย ก็พอได้ขาย เขาแก้มเหล้าแก้มเบียร์เนาะ หนังงัวนี่ เขาทอดเขาย่างกินก็ได้พี่น้องเอ้ย เรามาส่งให้ น้องทองเอา
สบายดีจ้าป้าลุง
ห้อยห้อยห้อย เชือกยาวๆ เนี่ย เอาต่อเข้ากันแน่ <laughs> เอาเชือกมาต่อเข้ากัน อ้าว
สบายดีพี่น้อง
น้องนัดเอาข้าวเอาแจ่วแล้ว ถ้าเอาไข่ก่อนเด้อ ถ้าเอาไข่ก่อน ຂົ້ວໄຂ່ຢູ່. ລາວມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາວກໍໃຫ້ນ້ອງນັດເຮັດໄຂ່ໃຫ້. ເລື່ອງຂອງເລື່ອງ ລາວຈັ່ງເຂົ້າມາ ລາວຫິວເຂົ້າ ລາວເຫັນເຮົາໄຂປະຕູຮົ້ວໄວ້ ເຮົາພັດປັດກວາດເຮືອນຊານ ໄຂປະຕູຮົ້ວ ເຮັດວຽກເຮັດງານຢູ່ ພໍດີຫັນມາ ພໍດີພໍ້ ຈະເອກັນກັບລາວພໍດີເລີຍ ຕົກໃຈເບິດວ່າໄປ ເອົ້າ ຜູ້ໃດຍ່າງມາ ທັງກະສອບທັງຫຍັງວ່າ ລາວວ່າລາວຫິວນ້ຳ ລາວບໍ່ປາກດອກ ລາວຍື່ນກະຕຸກໃຫ້ ແລ້ວເຮົາຖາມວ່າລາວກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່ ລາວວ່າຍັງ ລາວກໍຫິວເຂົ້ານຳ. ໄດ້ເນາະ ບາດນີ້ເນາະ ຂອງກິນເດ້ ເຂົ້າ ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ລາວເຂົ້າກັບແຈ່ວກັບໄຂ່ເດີ. ແຕ່ອີ່ຕົນລາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍອີ່ຕົນລາວເຮັດໃຫ້ລາວ ລາວກໍຄົນ ລາວກໍສ່ຳຄົນມານາຍເນາະ ເຕັມລະຍ່າງເລາະໝົດມື້ ວ່າພີ່ມົວນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກມາທາງໃດລາວກໍໄດ້ ໄກເຕີນທີ. ຜູ້ນີ້ກໍເອົາອັນໝາກຄໍ້ມາແລກເຫຼົ້າ <laughs> ພີ່ນ້ອງ ໝາກຄໍ້ ໝາກຄໍ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ເດ້ ນີ້ເດ້ ລາວເອົາມາແລກເຫຼົ້າ ເອົາ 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 ໃຫ້ເຫຼົ້າລາວກໍປຸກໜຶ່ງ ບ່າວນ້ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນແຖວດຽວກັນນີ້ແຫຼະ. <laughs> ແມ່ນຫຍັງຫັ້ນນະຮະ? ຫຍັງຢູ່ໃນຖົງນັ້ນ? ໝາກຄໍ້ແລກເຫຼົ້າ.
ອັນນີ້ບັກອີເນັດໄດ້ບອກມາເດ້.
ເອີ
ອີເນັດໄດ້ບອກມາ.
ເອົາ ເອົາໂລດ ເອົາໂລດ ເອີ ໝາກຄໍ້ແລກເຫຼົ້າພີ້.
ໂອ້ ອັນນ່າໄປເຮັດບ່ອນຈອດລົດງາມເນາະ.
ເອົາໃຫ້ລາວທອງເອີຍ ແລ້ວ ແລ້ວຂອງລາວນັ້ນ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ເອົາໃສ່ຖົງໂລໃຫ້ລາວ ໃສ່ຖົງ ທອງ ທອງຢຸດກ່ອນອັນນະຮະ. ເອີ ມັນຖືກເຄື່ອງນ້ຳເຂົາຈະໝົດແລ້ວນະ. ປ້າ ໝາກຄໍ້ເປັນຕາແຊບເລີຍນີ້ ຊົ່ວກິນພີ່ນ້ອງ ໝາກຄໍ້ ເຂົາເອົາມາແລກເຫຼົ້ານຳ. ເດັກເຮັດໄຂ່ໃຫ້ລາວ ໃສ່ທອງ ສີດຊີອິ້ວໃຫ້ລາວເດີທອງເດີ. ໃສ່ຫຼາຍມາ ໃຫ້ມັນນົວເດ້ ພໍລາວໄດ້ຈ້ຳກັບເຂົ້າ. ເອີ ລາວຈ້ຳເຂົ້າລາວເດ້. ແບບ ມີເຂົ້າ ມີແຈ່ວ ມີໄຂ່ ແລ້ວກະລາວຢາກ ເອີ ຮຸບໃຫ້ລາວແດ່ ລາວຢາກກິນສົ້ມໄດ໋ ລາວກະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິແບ່ງໝາກຄໍ້ໃຫ້ລາວນຳ. ໝາກຄໍ້ໃຫ້ລາວທອງ ລາວຢາກກິນສົ້ມນະ.
เยินเยิน เห็นไหมล่ะ เออ ไปไปบัดนี้ ได้ของกินแล้วไปนั่งกินข้าวเด้อ โอ้ เราได้ของกินเราไปเลยพี่น้อง เอากระสอบนำเด้อ เงินเฮียเด้อนั่น เงินก็ให้ ข้าวก็ให้ ส้มก็ให้ เออ แต่บาปแล้วพี่น้อง สิแบกไหวบ่น่ะ เอา ให้เราไป เราย่างเลาะตามทางน่ะ คนผีบ้าพี่น้องเอ้ย เฮาก็ไขประตูรั้วไว้ หากะยาก็ดี เออ ดี ดีคือกันเฮา เฮาได้ทำบุญพี่น้องเอ้ย ให้เรากิน เราได้กินอิ่ม เอาน้ำเอาหยังให้เรากินนำ เอาคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องแม่น้อยแฟมิลี่แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนจ้า